พระหาลาภสักการะหาเงินหาทอง อุบาสกอุบาสิกาหาอาจหาธรรมมันต่างกันละฟ้ากับดินนะ ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น หาที่ไหนล่ะ เดี๋ยวคงงมเข็มในท้องมหาสมุทรก็ยังยากนะ โอ้นิสัย อย่าไปว่าท่านนะ อุปนิสัยท่าน ท่านชอบอย่างนี้ แต่นั่นคือจิต เอ้ย คือนั่นคือจิตของท่านน่ะถึงแล้ว เป็นจิตอรหันต์แล้ว อย่าไปประมาทนะ รู้ได้ยังไง พวกเธอเป็นพระพุทธเจ้าได้ไงให้คะแนนกันนั่น เราก็ต้องดูที่ธรรมที่วินัยนี้ที่มรรคแปดศีลสมาธิปัญญา แต่พระยังกินข้าวตลอดอยู่ตลอดเวลามันก็คือเปรตตนหนึ่งนั่นแหละ พระยังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองก็เปรตตนหนึ่งนั่นแหละ พระยังป้าของเขียวขุดดินดายาก็เปรตตนหนึ่งนั่นแหละ พระแต่งกายเลียนแบบฆราวาสก็เปรตตนหนึ่งนั่นแหละ ผมจะพูดให้ฟังตรงๆเลยนะ ถ้าพวกเราไม่รักษาใครจะรักษานะ ไม่เคารพพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเลยเหรอ ประมาทพระพุทธเจ้าระดับนั้นจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง ตั้งตัวเป็นศาสดาเองกันหรือไง